สวัสดีครับ พบกับผมติ๊กจากช่องกฎหมายน่ารู้ วันนี้นะครับผมจะมาพูดในเรื่องของคนวิกลจริต จิตฟั่นเฟืองไม่สมประกอบ สามารถทำนิติกรรม สัญญา รับมรดกนะครับ หรือทำพินัยกรรมได้หรือไม่ ผลทางกฎหมายเป็นอย่างไร โปรดติดตามรับชมที่คลิป ได้เลยครับ อย่างแรกนะครับต้องมาเข้าใจคำนิยามของคนวิกลจริตก่อนนะครับ โดยตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับคำว่าวิกลจริตมีความหมายว่ามีความประพฤติหรือกริยานะครับผิดปกติ เนื่องจากเป็นบ้า สติวิปลาส มีความรู้สึกผิดชอบผิดเพี้ยนไปจากปกติ นะครับ โดยนักกฎหมายผู้ทรงคุณวุฒิศาสตราจารย์จิตตินะครับ ให้คำนิยามว่าคือบุคคลที่จิตใจไม่ปกติ ไม่เพียงแค่ ฟั่นเฟือนไม่ว่าจะเกิดจากโรคหรือโดยกำเนิด แต่ต้องถึงขนาดไม่สามารถใช้สติตัดสินได้ว่าอะไรถูกหรือผิด จะต้องมีอาการอย่างหนักจนไม่สามารถจัดการงานของตนเองได้นะครับ อันนี้คือคำว่าวิกลจริต เมื่อเข้าใจความหมายของวิกลจริตแล้วนะครับ ผลทางกฎหมายจะแยกด้วยกันออกเป็นสองกรณี หนึ่งนะครับ คนวิกลจริตที่ศาลสั่งเป็นคนไร้ความสามารถตามมาตรา ยี่สิบแปด มาตรา ยี่สิบเก้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สองนะครับ คนวิกลจริตที่ศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ กรณีที่หนึ่งนะครับ คนวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คือบุคคลวิกลจริตผู้ใดถ้าคู่สมรส พ่อแม่ ผู้สืบสันดาน ลูกหลาน ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้บุคคลวิกลจริตเป็นคนไร้ความสามารถ ศาลจะสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถก็ได้ ผลนะครับ เมื่อเป็นคนไร้ความสามารถแล้ว ต้องจัดให้มีผู้อนุบาลทำหน้าที่ดูแล ซึ่งผู้อนุบาลนะครับมีหน้าที่จัดการทรัพย์สิน และทำนิติกรรมแทนผู้คนไร้ความสามารถ เนื่องจากนะครับผู้ไร้ความสามารถไม่สามารถจัดการเองได้แล้ว การที่คนไร้ความสามารถกระทำนิติกรรมหรือสัญญาเอง ผลย่อมเป็นโมฆียะ คือมีผลไม่สมบูรณ์นั่นเองครับ สรุปกรณีที่หนึ่งนะครับ หากศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถแล้ว ผู้อนุบาลมีหน้าที่ดูแลจัดการทรัพย์สินของผู้ไร้ความสามารถนั่นเองครับ กรณีที่สอง คนวิกลจริตที่ศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ผลจะเป็นไปตามมาตรา สามสิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การใดๆอันบุคคลวิกลจริต ซึ่งศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถได้ทำลง การนั้นจะเป็นโมฆียะต่อเมื่อได้กระทำในขณะที่บุคคลนั้นวิกลจริตอยู่ และคู่กรณีอีกฝ่ายได้รู้ว่าผู้กระทำเป็นคนวิกลจริต อธิบายนะครับ กรณีที่ศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ถือว่าเป็นเพียงผู้วิกลจริต การทำสัญญาต่างๆจะไม่สมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อคนวิกลจริตนั้นยังคงอยู่ในอาการวิกลจริตอยู่ขณะทำสัญญา และคู่สัญญาอีกฝ่ายได้รู้ว่าเป็นคนวิกลจริตขณะทำสัญญา แต่ถ้าคนวิกลจริตนั้นนะครับ ไม่ได้มีอาการขณะทำสัญญามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนและคู่สัญญาอีกฝ่ายไม่รู้ว่าเป็นคนวิกลจริตสัญญานั้นยังมีผลสมบูรณ์ครับ ส่วนเรื่องการรับมรดกนั้นบุคคลวิกลจริต คนไร้ความสามารถนะครับไม่ว่าศาลจะสั่งหรือไม่สั่งสามารถรับมรดกได้ เหมือนคนทั่วไปเลยแต่บุคคลวิกลจริตนะครับจะไม่สามารถสละมรดกหรือรับมรดกที่มีภาระผูกพันในทรัพย์สินจะรับไม่ได้เว้นแต่จะได้รับอนุมัติจากศาลคือกล่าวคือนะครับก็คือที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับบุคคลวิกลจริตสามารถรับมรดกได้แต่จะสละมรดกหรือรับมรดกที่มีภาระผูกพันเช่นเป็นหนี้ธนาคารเป็นหนี้จำนองอย่างนี้ไม่ได้เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลครับ ต่อมานะครับการทำพินัยกรรมนะครับกรณีที่ศาลสั่งเป็นคนไร้ความสามารถแล้วนะครับถ้าคนไร้ความสามารถทำพินัยกรรมพินัยกรรมนั้นนะครับตกเป็นโมฆะ ส่วนกรณีคนวิกลจริตที่ศาลยังไม่ได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ พินัยกรรมนั้นจะเป็นโมฆะต่อเมื่อนะครับการทำพินัยกรรมนั้นนะครับขณะผู้ทำมีจิตวิกลหรือวิกลจริตเท่านั้นนะครับพินัยกรรมถึงจะตกเป็นโมฆะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟืองไม่สมประกอบสามารถทำนิติกรรมได้หรือไม่และผลทางกฎหมายเป็นอย่างไรครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในเรื่องของกรณีคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟืองไม่สมประกอบสามารถทำนิติกรรมหรือสัญญาได้หรือไม่ผลทางกฎหมายเป็นอย่างไรนะครับ ทุกคนก็ได้ทราบกันหมดแล้วนะครับว่าข้อกฎหมายเป็นยังไงผลทำได้หรือไม่ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆและเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมต่อไปนะครับอีกทั้งนะครับผมมีแก้วในส่วนของช่องกฎหมายน่ารู้นะครับในการที่จะนำมาให้ทุกท่านนะครับเป็นของที่ระลึกสามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผมเพียงราคาหนึ่ง เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ หรือสามารถนะครับ inbox มาในส่วนของใน ไลน์ แอดไลน์นี้นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์สามารถสั่งแก้วกันเข้ามาได้แก้วสวยๆแก้วเท่ๆของช่องกฎหมายน่ารู้นะครับหรือจะปรึกษากฎหมายก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โดยช่องกฎหมายน่ารู้นะครับได้ออกแบบแก้วนะครับลายน่ารักน่ารักนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับ เช่นนะครับกฎหมายกับความยุติธรรมไม่สามารถแยกออกจากกันได้สวยๆน่ารักเลย นะครับอันที่สองนะครับประโยชน์สุขของประชาชนย่อมเป็นกฎหมายสูงสุด อันที่สามนะครับ ที่ใดมีสังคมที่นั่นมีกฎหมายแก้วน่ารักน่ารักนะครับกิ๊บเก๋เท่ๆเลยนะครับเพียงราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับสามารถ inbox มาที่ไลน์ใต้คลิปนี้หรือโทรติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมสามารถสั่งกันเข้ามาได้เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทสามารถอุดหนุนช่องกฎหมายน่ารู้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ